สูตรการสู้หมีนะครับ โอเคนะครับ ปกติหมีเข้าโลกนะครับ ปกติเขาใช้ปืนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะล่อมันเข้ามาในบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะถือโล่ครับ จะล่อเผื่อมันโดนตีนะครับ มันจะเจ็บน้อยที่สุด ตอนนี้มันเหมือนจะมาอยู่หน้าประตูนะครับ ตีไม่ได้ครับตรงนี้ ต้องรอดีๆ ตรงนี้ได้ตีได้แล้วนะครับคิดว่าโอเคไม่ได้ มันขึ้นตรงนี้ทำไงครับ ก็ต้องทำไงได้ให้มันลงมาครับ คือถือโล่ล่อสักหน่อย ลงมาดิ ลงมา นั่นแหละโอเคลงมานะครับ เห็นไหมตอนถือโล่มันจะโดน damage เบาปกติครึ่งหลอดนะครับ ตัวนี้แรงมาก เนี่ยก็ค่ายชิวๆนะครับ easy นะครับ ว่าแต่ละคนก็น่าจะรู้กันแล้ว แต่ว่าโอเคก็โอเคต่อไปผมว่าอันนี้ไม่มีใครรู้อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูโคตรเท่ผมบอกเลย กระตุกนิดนึงนะครับ กระตุกนิดนึง กระตุกกระตุกครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมจะทำเดี๋ยวโอเคนะครับ วิธีฆ่าแมมมอธฉบับผมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับ บอกเลยไม่ต้องใช้ปืนนะครับ easy โคตร easy อะครับ บอกเลย เนี่ยเทคนิคผมโคตรโหดอะเอาไปทำตามได้เด้อ บอกเลยของโคตรดีกับดักหมีอะเฮ้ย เอกมันมอสอะไร อย่าทำแบบนี้ อ๋อ แต่ คือระวังนะครับ ผมกะมัน คือผมกะ damage พลาดนิดหน่อย อันนี้ผมอัดเสียงใส่ที ผมกะ damage พลาด อันนี้ผมกะ damage พลาดมันเลยตาย มันต้องเอาดาบตีถึงจะได้นับเป็น kill อันนี้ผมพลาดครับ